ของการจัดการประกวดวันนี้หน่อยเรารู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้นะคะสำหรับภาพรวมของสายตาพวกเรานะคะ เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆทุกคนก็คือแบบแสดงศักยภาพออกมาได้แบบดีมากๆนะคะ ทุกคนก็คือลงทุนลงแรงแล้วก็เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็ตีสามตีสี่นะคะ ทุกคนเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อที่ตอบสนองความต้องการของผู้ชมค่ะ เราต้องการสื่อให้ผู้ชมเห็นว่าเรากำลัง present อะไรและผู้คนอยากให้ทุกคนอินไปกับเราค่ะ
แล้วทีนี้ล่ะเป็นไงบ้างวันนี้เห็นผลงานเพื่อนๆแต่ละคนรวมถึงตัวเราเนี่ยเราคิดว่าเราทำผลงานออกมาโดยรวมภาพรวมของแกน่ะได้โอเคหรือยังสำหรับวันนี้
โหหนูว่าวันนี้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ใส่เต็มกันทุกคนจริง ๆนะคะ แล้วบอกตรงๆว่าตัวจิมมี่เองว้าวกับเพื่อนทุกคนมากนะคะแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ที่แบบเห็นแบบทีมแฟชั่นดีไซเนอร์ของไทยแต่ละคนนะคะ บอกเลยว่าเวทีแกรนด์เวทีนี้แฟชั่นดีไซเนอร์ทุกคนค่ะเต็มที่กับพวกเรามากจริงๆก็คือว้าวมากจริงๆ
นิมนต์ค่ะแม่แม่ชี
ไม่
มีอะไรจะพูดถึงภาพรวมแบบเพื่อนๆโดยรวมทั้งหมดนี้นะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ขอไปโดนไหมเนี่ย
ก็ก็จริงๆวันนี้ทุกคนค่อนข้างจะ present ที่เต็มที่
ลอย
มึงหยุดเลขกูเดี๋ยวนี้นะ
Happy birthday
แม่ชีของแรงมาก
แม่ชีของแรงมาก
ทุกคนจะตกใจครับทุกคนจะตกใจ
อะไรอ่ะ
ทุกคนอย่าตกใจค่ะกรุณาอยู่ในความสงบนะคะ
ต่อไหมแม่ส่งต่อไหม
อ่ะสองต่อเลยอ่ะเออแม็ก
ต่อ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  ของแรงมาก
ก็เชื่อว่าจริงๆพี่ๆทั้งหมดนะคะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตั้งใจ present กันมากๆแต่ละชุดก็คือไม่แพ้กันเลยแล้วก็แต่ละจังหวัดก็นำเอาสิ่งที่เป็นสิ่งประจำจังหวัดออกมา present ได้ดีมากๆและคิดว่าวันนี้ทุกคนที่ได้รับชมโชว์ของพวกเราอะค่ะจะมีความสุขแล้วก็ happy กับสิ่งที่พวกเรานำเสนอให้ค่ะ
ค่ะคุณแม่
อ่ะ
ไฟฟ้าอยากพูดอะไรเป็นพิเศษไหมลูกคะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นวันที่รอคอยมาเนิ่นนานนะคะ วันนี้หนูรู้แล้วค่ะว่า เอ่อ National Costume Miss Grand นะคะ เป็นยังไงก็คือสนุกมากค่ะคุณพี่ก็คือเราต้องแนะนำแล้วก็แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไร present ความเป็นตัวเองด้วยผ่านจังหวัดเราด้วย แล้วก็ present product ขององค์กรด้วยค่ะน้ำปลาพี่อิงฟ้าค่ะ
อ่ะมาเป็นสีบ้างวันนี้เราเดินเปิดเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมแล้วออกมาเสียงกรี๊ดลั่นฮอเลย
กลับมาเดินเปิดแล้วนะคะ ก็ดีใจมากที่กลับได้ที่วันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนทำออกมาได้เต็มที่มาก เราก็เป็นคนเดินเปิดเราเป็นแม่ทัพคนแรกก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ อีก เจ็ดสิบหก จังหวัดเดินออกมาจะได้แบบว้าวแล้วบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ชุดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ไม่ได้ว้าวที่ไทยเพียงว่าคนทั่วโลกว้าวมากๆแล้วสำหรับดีไซเนอร์คนไทยจริงๆ ซึ่งทุกชุดแบบครีเอทีฟทุกชุด
โอเคครับสุดท้ายแล้วอยากให้เป็นตัวแทนเพื่อนๆหน่อยฝากถึงรอบต่อๆไป แล้วก็ prelim final ด้วยซื้อบัตรได้อะไรยังไง
ฉะเชิงเทราก็ได้หนูว่าเรายังไม่พูดฝากฝากหน่อยลูก
ก็อยากฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจ อยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะเพราะว่าโชว์ที่ออกมาแต่ละรอบ
ไฟช็อตเหรอ
ไม่ว่าพวกเราหรือว่าทีมงานหรือว่า
มาค่ะไม่ไม่ที่
โอ้ยเราห่วงกันค่ะ
ระวังระวังระวังน้อง
ระวังระวังใส่นะคะ
โอเค
ตื่นเต้นเวอร์